เอาละการแอบลอบเข้ามาในหอคอยดูเหมือนจะราบรื่นดี และต่อไปหลังจากที่ฉันได้รับข้อมูลที่สำคัญมาจากพวกรักษาการพวกนั้นแล้ว ฉันจำเป็นที่จะต้องผ่านบททดสอบทุกอย่างที่พวกมันจะส่งมาให้ผู้ศรัทธาหน้าใหม่ทำเพื่อที่ฉันจะได้ไต่ระดับขึ้นไป เอ๊ะ จดหมายงั้นเหรอ ถึงผู้ศรัทธาที่เพิ่งจะเข้ามาใหม่ จงไปรวมตัวกันที่ชั้นหนึ่งของคฤหาสน์ทางทิศเหนือ ดีละ ได้เวลามาดูกันแล้วว่าบททดสอบแรกของฉันมันคืออะไร และไม่ว่ามันจะเป็นอะไร ฉันก็จะทำมันให้ได้แน่นอน พวกคุณคงจะเป็นเหล่าผู้ศรัทธาที่มาใหม่ ฉันดีใจนะที่ได้เห็นพวกคุณที่นี่ ฉันคือซาโมอา เป็นหลวงพ่อที่มีหน้าที่ดูแลเหล่าผู้ศรัทธาระดับหนึ่ง เอาละทีนี้ทำไมพวกคุณไม่ลองบอกหน่อยล่ะว่า อะไรทำให้พวกคุณต้องมาอยู่กันที่นี่ด้วย เริ่มจากเธอก่อนก็แล้วกัน คะ ที่ฉันมาที่นี่ก็เพราะว่าฉันอยากจะเจอกับท่านหญิงคลอเดียค่ะ ฉันอยากจะไปให้ถึงชั้นบนสุดของที่นี่ให้ได้ มันจำเป็นมากเพราะว่าหมู่บ้านของฉันโดนโรคระบาดที่ไม่รู้จักเล่นงานเมื่อไม่นานมานี้ จนคุณยายของฉันท่านป่วยหนักลุกจากเตียงไม่ได้แล้ว นั่นล่ะค่ะคือเหตุผลของฉัน ฉันหวังที่จะให้ท่านหญิงคลอเดียใช้พลังของเธอเพื่อหมู่บ้านของฉัน เดินทางมาถึงที่นี่เพียงลำพังเพื่อที่จะมาขอให้ช่วยหมู่บ้านของตัวเอง ช่างเป็นคนที่จิตใจงดงามอะไรแบบนี้ ดูชุดเน่าๆของยายผู้หญิงนั่นสิ นี่คนแบบนี้พวกเขาก็รับมาเป็นผู้ศรัทธาด้วยงั้นเหรอเนี่ย แถมเธอก็ยังฝันลมๆแล้งๆว่าจะได้ขึ้นไปที่ชั้นบนสุดด้วยนะ จะให้ฉันว่ายังไงได้ล่ะ ทุกคนต่างก็มีอิสระในการฝันและการพูดอะไรก็ได้อยู่แล้วนี่ นี่พวกคุณมันมีอะไรน่าขำมากนักงั้นเหรอ พวกคุณไม่มีความต้องการที่อยากจะพบท่านหญิงคลอเดียบ้างเลยหรือยังไง มีสิครับ ผมต้องขอโทษด้วยที่แสดงกิริยาไม่เหมาะสมหลวงพ่อ เวรเอ๊ย เป็นเรื่องตั้งแต่เริ่มเพราะยัยบ้านั่นจริงๆ ช่างมันเถอะ แต่การที่จะไต่ขึ้นไปยังชั้นบนสุดของหอคอยได้นั้น มันไม่ใช่เรื่องง่ายหรอกนะ 1 ปีกับ 90% พวกคุณรู้บ้างไหมว่าตัวเลขพวกนี้มันหมายความว่ายังไง 1 ปีคือระยะเวลาเฉลี่ยที่ผู้ศรัทธาระดับหนึ่งจะต้องใช้เพื่อเลื่อนเป็นระดับสองและ 90% นั้นก็คือจำนวนของผู้คนที่ถูกคัดออกไปก่อนที่จะได้เลื่อนระดับ นั่นจึงหมายความว่าผู้คนมากมายต่างก็พากันหลั่งไหลเข้ามาที่นี่พร้อมกับความหวัง แต่ก็มีคนอีกจำนวนไม่น้อยเช่นกันที่ไม่ได้สมดังที่หวังเอาไว้ แต่ถึงกระนั้นการที่ตั้งเป้าหมายสูงเอาไว้ก่อนแบบนี้ก็ถือว่าเป็นทัศนคติที่ดีมากเลยล่ะ แล้วฉันจะคอยให้การสนับสนุนกับความพยายามของเธอนะ เอาล่ะทีนี้มาเริ่มเข้าเรื่องบททดสอบของพวกคุณกันเลยดีกว่า ฉันจะมอบภารกิจทั้งหมด 3 อย่างให้ โดยอย่างที่ 1 จงไปที่ดันเจี้ยนทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือของเกาะแห่งนี้ และสังหารมอนสเตอร์ทั้งหมดจำนวน 500 ตัวซะ 500 ตัวงั้นเหรอ มอนสเตอร์ที่นั่นเมื่อโดนกำจัดแล้ว มันจะ drop หินแบบนี้ออกมา จงเก็บสะสมมันเอาไว้เพื่อใช้แสดงเป็นหลักฐานว่าพวกคุณได้ไปสังหารมันมาจริงๆ ภารกิจนี้ไม่มีการจำกัดเวลา เพราะงั้นค่อยๆเก็บเล็กผสมน้อยไปก็แล้วกันนะ ทั้งหมดก็มีแค่นี้ ฉันคาดหวังผลลัพธ์ที่ดีจากพวกคุณอยู่นะ ไม่คาดคิดเลยจริงๆว่ามันจะเป็นแบบนี้ไปได้ คุณคือผู้ชายเมื่อก่อนหน้านี้ อะไรที่นายว่าไม่คาดคิดงั้นเหรอ ก็แบบว่าทุกๆคนต่างพากันตกใจหมดเมื่อได้ยินเรื่องบททดสอบนั่น แต่กับเธอ เธอไม่แม้แต่จะแสดงอาการอะไรทั้งนั้นเลยน่ะ แน่นอนว่าลึกๆแล้วฉันเองก็กลัวมากนั่นล่ะ แต่ถ้าเพื่อหมู่บ้านของฉัน ฉันไม่มีทางเลือกแล้วจริงๆ นายเองก็ตั้งใจที่จะไต่ขึ้นไปชั้นบนสุดเหมือนกันใช่ไหม ใช่แล้วล่ะ ถ้าอย่างนั้นพวกเราก็มาตั้งใจทำมันให้ดีที่สุดกันเถอะ ฉันรู้สึกได้ว่ามันจะต้องมีเรื่องอะไรกับเธอคนนี้แน่ แต่ตอนนี้ยังไม่จำเป็นที่ฉันจะต้องขุดคุ้ยเรื่องนั้นหรอก ขอบคุณมากจริงๆนะหลวงพ่อ ครับ ยินดีมาก เท่านี้ฉันก็สามารถขึ้นไปชั้นต่อไปได้แล้วสินะ เรื่องแค่นี้ไม่ใช่อะไรใหญ่โต จงคิดซะว่านี่เป็นพระประทานจากพระเจ้าเถอะครับ ดูเหมือนว่าจะสำเร็จไปอีกรายหนึ่งแล้วสินะครับท่านซาโมอา ท่านตั้งเงื่อนไขได้โหดจนแทบจะไม่มีใครสามารถทำมันได้สำเร็จจริงๆ และจากนั้นก็รอเข้าหาคนที่จนปัญญาและเรียกเก็บเงินจากพวกเขา แผนการของท่านนี่มันช่างน่าประทับใจสุดๆเลยครับ ดันเจี้ยนทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือมีแต่มอนสเตอร์แข็งแกร่งทั้งนั้น นั่นจึงทำให้พวกที่อ่อนแอต่อให้มีเวลาถึง1 ปีก็ไม่มีทางที่จะทำสำเร็จได้แน่นอน และสำหรับพวกที่ไม่มีปัญญาจะจ่ายไหวก็ปล่อยให้พวกมันฝันถึงความหวังลมๆแล้งๆของพวกมันต่อไปจนไม่เหลืออะไรแล้วนั่นแหละ ว้าว ช่างเป็นตัวร้ายแบบต้นตำรับของการ์ตูนเลยนะ ขูดเลือดขูดเนื้อคนอื่นโดยไม่สนใจใครทั้งนั้นว่าจะเป็นยังไงบ้าง ทั้งที่จริงๆ แล้วเหล่าผู้ศรัทธาต่างก็พากันมาที่นี่ด้วยความหวังที่จะได้เจอกับคลอเดีย แต่ว่าพวกแกก็เหยียบย่ำผู้คนเหล่านั้นอย่างไม่แคร์อะไร ช่างน่าขยะแขยงจริงๆ เลยนะ วันต่อมา ใครงั้นเหรอ ต้องขออภัยด้วยที่เข้ามารบกวน นี่คุณคือผู้ศรัทธาหน้าใหม่ที่ได้เจอกันเมื่อวานนี้นี่ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา ผมขอพูดเข้าเรื่องเลยแล้วกันนะครับ ตอนนี้ผมทำมันสำเร็จแล้วล่ะ นี่ครับผมนำมันมาให้แล้ว นี่มัน บ้าน่า นี่มันเพิ่งจะผ่านไปแค่วันเดียวเองนะ สุดยอดมากเลยจริงๆ นะครับ นี่หลวงพ่อซาโมอา ถ้าหากคุณไม่อยากให้คนอื่นรู้เรื่องแผนการชั่วร้ายของคุณแล้วก็ ครั้งหน้าก็ควรจะหัดปิดหน้าต่างบ้างก็ได้นะครับ นี่มันได้ยินเรื่องที่ฉันพูดเมื่อวานด้วยงั้นเหรอ ไอ้เวรนี่ ที่นี่มันคืออาณาจักรของฉัน และฉันจะไม่ยอมให้เด็กเมื่อวานซืนอย่างมันมาทำอวดดีกับฉันที่นี่ได้หรอกนะ แล้วฉันจะเปลี่ยนที่แห่งนี้ให้เป็นหลุมศพของแกให้ได้ไอ้เวรเอ้ย